มาดูเบื้องหลังกองละครกันบ้างค่ะ ฉากที่จะให้ชมกันต่อไปนี้นะคะ เป็นเบื้องหลังกองละคร เรื่องกามเทพซ้อนกลค่ะ เป็นหนึ่งในซีรีส์ The Cupid นะคะ โดยผู้จัดหน่องอรุโนชาแห่งค่ายบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชันค่ะ ฉากนี้เป็นฉากซึ้งๆ ระหว่างพระนางก็คือณิชาแล้วก็โตโน่ซึ้งขนาดไหนมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณ คุณจับที่ขาฉันไว้นะ แล้วถ้าคุณเจ็บคุณจิกได้เลย ฉันจะได้รู้ว่าคุณเจ็บ เจ็บไปด้วยกัน
ถือเป็นฉากดราม่าหวานซึ้งของโตโน่ภาคิน และณิชาณัฐนิชา ในละครเรื่องกามเทพซ้อนกล กับฉากที่ณิชาต้องมารับหน้าที่เป็นพยาบาลจำเป็นทำแผลให้โตโน่ที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ ถึงแม้ว่าเบื้องหน้าจะหวานซาบซึ้ง แต่เบื้องหลังต้องบอกเลยว่านักแสดงต้องเจอกับอุปสรรคในความร้อนที่อบอ้าว และห้องที่เล็กและแคบ ซึ่งกว่าจะได้เห็นฉากที่หวานซึ้งของคู่นี้ งานนี้ก็เลยต้องมีผู้กำกับหนุ่มอรรถพร มาคอยบิ้วอารมณ์ให้จนหนุ่มโตโน่ต้องเอ่ยปากชมเลยครับ
ก็เป็นฉากแบบโหดๆสยองสยองที่ต้องเย็บแผลสดๆเลยด้วยด้วยด้วยเข็มแล้วก็ได้เลย
เขาเอาจิ้มแต่ว่าคงไม่ไม่ได้จิ้มไปเข้าไปจริง
ไม่จิ้มไปตรงกาวไง แบบเย็บตรงกาวแต่ว่าไม่ได้เย็บโดนหนัง
ๆครับก็จริงๆมันก็ไม่ ไม่ได้เจ็บณิชาก็เล่นดีครับแต่ว่าเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรเงี้ย น้องเขาส่งดีครับ รู้สึกหมายถึงว่า <laughs> ในซีนอะไรเงี้ยครับ
ดราม่า
ก็หนักอยู่นะแต่ว่า
หนักอยู่ค่ะ
ใช่แต่ผมชอบครับกลายเป็นเป็นซีนที่ชอบมากๆซีนหนึ่งเลยตั้งแต่ถ่ายมาชอบที่ณิชาเล่นด้วยชอบพี่หนุ่มเอ่อมาบิวณิชาแล้วเราก็แอบฟังด้วยมันก็ยิ่งทำให้ เราจินตนาการหรือว่าความเชื่ออย่างเงี้ยไปได้ดีครับ
ว่าเมื่อกี้ก่อนเข้าฉากคุณส่งให้มันก็ก็ทำให้เราโอเคขึ้นเชื่อได้ขึ้นเยอะเลยว่าเขาถูกยิงจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาส่งมาแบบเต็มมากแล้วก็รับได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับก็ตั้งใจถ่ายทำกันมากๆวันนี้ก็เต็มที่มากๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็น ฉากที่ทำให้ทุกคนสนุกแล้วก็ตื่นเต้นลุ้นไปกับเราด้วยนะครับแล้วก็เห็นถึง ความรักที่สลันกับมิลินมีให้กันนะครับ
บทสรุปความรักของโตโน่และณิชาจะเป็นอย่างไร ต้องรอติดตามในกามเทพซ้อนกล ประพัฒน์พงศ์สุขวานิชรายงาน
อ่าไหนโปรยมาว่าเป็นฉากซึ้งๆ
ไหนบอก เออ
ดูเป็นซึ้งแบบเกร็งๆอยู่เหมือนกันนะคะ
เกรงเกรงนิดๆนะครับ เสียวไส้นิดๆนะถ้าใครกลัวเลือดเนาะแต่อันนี้ก็เป็นกาวนะครับ
ค่ะ
แต่ก็สมจริงมากๆเลยทีเดียวนะครับ